จ้า
โอเค
เนียมระยองนะ
ไหน
เห็นไหมพี่เตยมองไม่เห็นเลยอะ
ใช่ปลาทูเหรอ
ไม่ต้องทุบอันเนี้ย
เหลี่ยมแล้ว
เหลี่ยม
มันจะให้หนูช่วย YouTube มันเนี่ยถ้ามึงอ่านว่าละแมพิมพ์นะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่อง Bung Faii สำหรับพี่อะ เที่ยวต่างจังหวัด
ปีนี้ครั้งแรก
ปีแรก 2567 ในระยองนะคะ
ก็แพน เหมือนเป็นไกด์แผนแรกนะคะเราจะไปที่อควาเรียมระยอง
ใช่
แล้วต่อด้วยเราจะไปเช็คอินที่รีสอร์ทต่อเพราะว่าเช็คอินบ่าย 2เราก็ต้องมีเวลาไปเที่ยวกันบ้างนะคะ
แต่ก่อนอื่นเรา
เรา ต้องแต่งหน้าก่อนเพราะว่าหน้าไม่ได้แต่งเลยหน้าสดแบบนี้ออกไปไหนไม่ได้นะคะแต่งรูปยากนะคะ
ใช่ นั่น
<laughs> งั้นเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ หน้าอย่างนี้อย่าไปให้ใครเขาเห็นนะ
จ้า
โอเคค่ะเริ่มกันเลย
นี่คืออะไรลิปเหรอ
เป็น primer เบอร์รูขุมขน
คอนซีลเลอร์
ออกไปหน่อยว่าใจเลย
ช่วยกัน
อ่ะมึงเอาเองเถอะ ไม่
เฮ้ยเหมือนอะไรวะตัวอะไรสักอย่างเนี่ยเลย
เอาวางทำไว้
แป้งแคร์ ตอนนี้นะทุกคนเราอยู่ที่อควาเรียมเหรออควาเรียมระยองนะ เดี๋ยวเราจะไปดูปลากันเราลืมบอกว่าเรา finish look แล้วนะทุกคน น้องเราแต่งให้
แล้ว
ก็คือแต่ว่าเรา
ฉลามแล้ว
อ่ะดูฉลามแล้วอยากดูฉลามเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน คนผู้ใหญ่เสีย30 บาทเด็กอาจจะ10 บาท
นี่ใช่ไหมเนี่ย
ไกด์วันนี้ไกด์ทำอะไรคะ
สับสนนั่งนับคนอยู่จะต้องไปซื้อค่ะ เด็กกี่คนเนี่ย
สับสน
เฮ้ยเรามาด้วยกัน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูปลากันนะคะ แต่ว่าเรารอสมาชิกให้ครบก่อน สมาชิกเรามีตั้งประมาณ 30 กว่าคนนะทุกคน เพราะว่าเรามากับบริษัทนะคะ มันก็เลยช้าไปหน่อย แต่ตรงเนี้ย ไม่มีปลานะ รอเตรียมรอเข้าเฉย
ขออภัยเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดผู้ปกครองก็จะพาน้องๆมาเที่ยวดูปลากันค่ะสำหรับปลาที่เราดูนะคะก็คือปลาไหลสวนค่ะ น้องเป็นปลาไหลที่ตัวน้อยที่น่ารักมากเลยนะ น้องปลาไหลตัวนี้มีลักษณะเด่นเฉพาะตัวก็คือ มันจะอาศัยอยู่ในรูบริเวณพื้นทราย จะยื่นเฉพาะส่วนหน้าของลำตัวออกมาในแนวตั้งฉากกับพื้น น้องจะกินสัตว์ที่ลอยอยู่ในมวลน้ำเป็นอาหารนะคะ ส่วนปลาที่กำลังจะเห็นนะคะคือปลาลูกดอกไฟนั่นเองค่ะ หางน้องจะเป็นสีแดงๆนะคะ หรือเรียกน้องว่าปลาบู่ลูกดอกไฟค่ะ ในตู้เราเห็นลูกปลาแค่2ตัวเองนะ ใครตาดีบอกได้นะเห็นกี่ตัว
ทุกคน ปลานีโม่
ส่วนที่เราดูอยู่คือปลานีโม่นะคะ เด็กๆอ่ะเราชอบดูมากเลยตัวนี้ สิ่งที่สำคัญคือเขาจัดสวนได้น่าดูมากเลยค่ะ เห็นไหม
อ๋อ นี่ทุกคน เราก็มองหาอยู่ว่าปูเสฉวนอยู่ไหน นู่นมันอยู่ข้างใน
ไหน
เห็นไหมพี่เตยมองไม่เห็นเลยอะเห็นไหมข้างในอะ
เรายังไม่เห็นเลย
นี่เนี่ย
ไหนอ๋อ
มีใครเห็นน้องตั้งแต่ครั้งแรกบ้างไหมคะ ถ้าเห็นตั้งแต่ครั้งแรกไปว่าตาดีมากเลยนะ
พี่ก็มองไม่เห็นว่าพี่ก็ว่าปูเสฉวนยักษ์มันอยู่นี่ใช่
เฉฉวนปูเฉฉวนภาษา
วันนี้คนเยอะเป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์คนเลยเยอะไปเราไปดูปลาถัดไปดีกว่านะคะ
ปลาถัดไปที่เรามาดูนะคะ คือปลาหิน3จุดนั่นเองค่ะ น้องจะดูคล้ายปลานิลนะ แต่ว่าไม่ใช่ปลานิลตัวน้องจะเล็กกว่าปลานิลเยอะเลย
บ๊ายบายน้องค่ะใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้เป็นอุโมงค์ เมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงนู้นใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เป็นอุโมงค์อะ
ตอนนี้นะคะ เรายืนอยู่ตรงอุโมงค์ อันนี้เราไม่ทราบว่าชื่อปลาอะไร อุโมงค์นี้จะเป็นทางออกนะ ใครสายถ่ายรูปก็มาถ่ายได้นะ คือสวยอยู่เหมือนกัน
โอเคทุกคนเรามาอยู่ เกือบจะสุดแล้วมั้ง ปลาทูทุกคน
ใช่ปลาทูเหรอ
ไม่ใช่ปลากล้วยหางเหลือง
ที่ทุกคนเห็นไม่ใช่ปลาทูนะ นี่คือปลากล้วยหางเหลืองนะคะ น้องอาจจะคล้ายปลาทูไปนิดเดียวเอง ต่อไปเราไปดูสัตว์น่ากลัวกัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับที่ ปลาฉลามหูดำฉลามหูดำ
น้องเป็นปลาฉลามหูดำนะคะ น้องขนาดโตเต็มที่ประมาณ 2 เมตร ตัวเมียเนี่ยจะตั้งท้องนานถึง 18 เดือนเลยนะ น้องฉลามหูดำอ่ะจะกินปลาและสัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นอาหาร นิสัยไม่โหดร้ายเมื่อเทียบกับปลาฉลามอื่นๆนะ
ปลาฉลามกบก็จะอยู่นู่นอยู่ใต้ข้างล่างเลยใต้พื้น
ส่วนปลาฉลามที่เราเห็นอยู่นะคะ คือปลาฉลามกบ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปลาฉลามแมว ปลาฉลามกบจะออกลูกเป็นไข่ ไม่เหมือนปลาฉลามหูดำนะคะ จะออกลูกเป็นตัว น้องจะหากินอยู่บริเวณหน้าดิน มีพฤติกรรมชอบอยู่นิ่งๆ กินแต่พืชและสัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นอาหาร ต่อไปเราไปดูสัตว์ทะเลที่อันตรายกัน
มีสัตว์ทะเลอันตรายด้วยอ่ะไปดูกันไหม อยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวกูขึ้นมาแล้วมึงบอกให้กูลง
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ดูสภาพ
ปลาปักเป้าหน้าม้า มันจะหลอกคนนะเพราะมันเป็นหน้าม้า
เดี๋ยวก่อน น้องชื่อปลาปักเป้าหน้าหมาไม่ใช่หน้าม้า
หน้าหมาแต่ว่ามันก็เหมือนหมานะ
ปลาปักเป้าหน้าหมา
แต่มันมีตัวเดียวเหรอ ไม่รู้
สัตว์มีพิษชนิดต่อไป น้องปลาสิงโตนั่นเอง ถ้าสัมผัสโดนเงี่ยงหรือก้ามคีบทิ่มแทง จะปวดและชาบริเวณที่เงี่ยนตำหรือในรายที่ได้รับพิษรุนแรงอาจมีการกล้ามเนื้ออ่อนแรงจนสามารถทำให้ระบบหายใจล้มเหลวได้ น้องสิงโตอันตรายอยู่นะเนี่ย
ถ้าใครเคยเล่นเกมตอนเด็กอะตัวนี้แหละ แม่งน่าโมโหแม่งเป็นพิษ ส่วนนี้เม่นทะเล
น้องเม่นมีพิษที่หนามนะคะ ระวังกันด้วยนะ
หนามคมนี่ อันนี้ปลาปักเป้าสีสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะอันนี้คือไม่ต้องทุบนะ ไม่ต้องทุบอันเนี้ย
เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเลย
เหมือนไอเนี้ยเกี๊ยวซ่า
น้องเป็นปลาปักเป้าห้ามบริโภคนะคะ เพราะมีพิษ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อเพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วนอกจากน้องเต่า แต่เต่าตัวนี้สวยเต่ามาฟูเหรอ คือที่นี่ดีมากค่ะภูผาบีชรีสอร์ท ระยองบริการดีมากแต่ว่าขอแยกกินก่อน ยังกินไม่หมด เดี๋ยวมารีวิวเพิ่มที่ห้องนอนนะ ต้มยำอ่ะโคตรอร่อยอ่ะลองชิมดู ไหนปะ
อร่อย แต่
แต่
อยากได้เข้มข้นกว่านี้ อันนี้คือเป็น
พี่ว่ามันเข้มข้นมากอะ
หนูคนกินเผ็ดมากไงหนูเป็นคนแบบเผ็ดเนี่ย ก็คิดเอา
ตกลงหนูเป็นคนไหน
คนไทย นี่หนูถึงกับเอาพริกมาเพราะว่าหนูอยากกินเผ็ดมาก
อ๋อโอเคโอเคเรา
ถ้าเผ็ดมากๆชอบ แต่อันนี้คือเขาทำให้ทุกคนกินได้ไง
โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะ เราจะไปดูห้องกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปทะเลอีกรอบเนาะใบเตย
จ้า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 
น่าสงสารจังเลย อุ้ยแต่ ใหญ่มาก อาจจะแบบกล้องอาจจะแบบนั่นหน่อย โอ้โหร้อนมากเลยตอนนี้
เปิดให้แล้วถามเลย ถามไหม
เย่เอาเตยลง เอ้ยเตย
เอ้ยแม็กเปิดตรงนี้ล่ะ
เรามีที่
เอาไง
เหรอ
นี่ห้องน้ำเหรอ เออเราฝั่งนู้นก็ได้อุ้ยทุกคนสวยมาก เดี๋ยวเราขอเก็บของกัน
ต้องให้แม่บ้านเขาเปิดให้หรือเปล่าไม่มีคลื่นไม่มี
สวยมากสวยมากดู นี้เข้ามาปุ๊บแต่ว่า มันก็เล็กอยู่เนาะแต่นอนได้4 คน อ่ะเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะ
ชอบแบบ
เปิดเลยลูก
นี่ไปเตยรีวิว
อะไร
นี่มันจะให้หนูช่วย YouTube มันเนี่ย
เหรอ
มันไม่พูดอะไรเลย ไม่ได้ใส่
เนี่ยข้างบนนั่นน่ะ
เราต้องแช่เอาแต่หนูถือโค้กมา อุ้ยดูสักโค้กแล้วซื้อกันเนาะ
มีทีวีนอนได้4 คน ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆ
แล้วก็
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่
ที่ไหน
ทะเลค่ะแต่ว่ามันคือ
นู่นน่ะตรงนู้นมีป้าย
แหม่มเม่พิมพ์ค่ะ
แหลมแม่พิมพ์เราแค่เขียน
ทำไมเขียนอย่างนั้นน่ะ
แค่ตัวหนังสือมันไม่ครบเองค่ะทุกคน
อ่านว่าไงดูอ่านว่าไงอะ
ก็อ่าน
แหม่มเม่พิมพ์
ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะ
Welcome to แหลม
ถ้ามึงอ่านว่าละแม่พิมพ์นะ
กำลังหาคำอยู่เลย ตอนนี้นะคะเราได้พักผ่อนเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะออกไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าๆดูใหม่ดิ
5:42
โอเคโอเคดูผิดพลาดไปหน่อยเดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่ทะเลค่ะเพราะว่าข้ามฝั่งไปปุ๊บก็จะเจอทะเลเลย
อุ้ยท้องฟ้าสวยมาก
แหมทำเป็นพูดเหมือนอยู่ไมอามี่ นี่แท้อยู่ปากซอยเอง และตอนนี้นะคะ เราได้จุดนั่งที่ดีที่สุด น่ากลัวมากดูดิ
กูจะพูดทำไมเนี่ย
บรรยากาศดีมากสุดๆ ตอนนี้นะคะเราจะไปกินเลี้ยงกัน หรือนี่ก็คือกินข้าวเย็นนั่นแหละ มันจะเป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลนะ กลัวไม่ได้ยินเสียงแล้วก็เลยพูดใกล้ๆ สวัสดีค่ะ ตอนเช้าวันนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว แล้วเราก็จะไปกินอาหารเช้ากันก่อน สภาพ เพิ่งตื่นกันนะทุกคนมันเหนื่อยมากเลยเนาะ ทั้งกินทั้งอะไร เนี่ยก็บอกอยู่มันน่ากลัวมากเลย เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้ากันก่อนนะคะ แล้วก็จะสักพักเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันเลย เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารซีฟู้ดกันก่อนนะคะ
เอ้ยถ่ายได้เลยขามากูก็ถือของขากลับกูก็ถือของ
เนาะใบเตย
จ้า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 
น่าสงสารจังเลย อุ้ยบรรยากาศดีมาก ติดทะเลทุกคน
เล่นน้ำอีกสักรอบไหมล่ะ
ว่า ข้างๆก็ประมาณนี้เลยทุกคนบรรยากาศดีเวอร์
Are you okay?
กลับเข้าทะเล เกาะ ถ่ายรูปไหมพี่ถือให้ถ่ายรูปเลย
ไม่ต้องทำไม่ต้องถือเดี๋ยวกูถ่ายให้ไม่ต้องยุ่งกับกู
ดูมันพูด ค่ะเราก็จะได้กลับบ้านกันแล้วนะคะ เรามาที่ระยอง2 วัน 1 คืนค่ะแล้วเราก็
น่าจะไป
<laughs> จะจบคลิปกันแล้วนะทุกคน อย่าลืมติดตามช่องเราหน่อยนะ Bung Faii ติดตามอย่าลืมติดตามและกดหัวใจหน่อยนะคะ บ๊ายบาย โอกาสหน้าเราจะไปไหนกัน ไปไหนกัน
ไม่รู้
พร้อมกันเลย
ไปภูเก็ตภูเก็ต
ภูเก็ต
ภูเก็ตเย้
เดี๋ยวคนดูหาไหนว่าทริปภูเก็ตทั้งปีไม่มีเลยทริปภูเก็ต
คนดู40 กว่าคน
เอา เดี๋ยวก็เพิ่มเป็น 4,000
ยัดขี้
ไม่ก็ได้
แหละคน
4,000วนอยู่บัก
จะได้ ยอด sub นี่มันก็ต้องมีคนดูเริ่มจากนี่แหละ20-30กันแหละ
เออ
ตอนนี้400 กว่าคน
ไอ้ฝ้ายต้องไปหัดพูดบ่อยๆ
400 กว่าคนดู บ๊ายบาย
มีไม่คอมเมนต์เนี่ย
อุ้ยพี่ฝ้ายสวยจัง